สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุไฟคนโสดค่ะ Alisamagiciantarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ ประจำช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ 16-30 พฤศจิกายน 2564 นะคะ การอ่านดวงในครั้งนี้นะคะ เป็นคลิปสำหรับเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์และก็ธนูค่ะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป General Reading นะคะ ดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางและนำไปปรับใช้ในชีวิตเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยค่ะ ความรักของเพื่อนๆนะคะ ในปักหลังช่วง ครึ่งเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ไม่แน่ใจนะคะในการแบ่งวันที่นะคะ ก็สามารถตรวจสอบนะคะ ลัคนาราศีของเพื่อนได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่8ถ้วยค่ะ ตามมาด้วย The Green Man The High Priest 10 เหรียญ และ 9 ดาบค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆนะคะ ได้เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ 8ถ้วยนะคะ ในปักนี้เราเองอาจจะมีความรู้สึกอ่อนไหวบ้างเนาะนะคะ อ่อนไหวทางอารมณ์เกิดขึ้นได้นะคะ บางคนอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์มาก็ได้นะคะ ในบางคู่บางคน บางคนออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าความรู้สึกนั้น ความรู้สึกดีๆนะคะ ก็ยังมีให้กับความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะ 8ถ้วยคือถ้วยคือความรักนะคะ มีใบหนึ่งมันล้มลงไปนะคะ มันเติมไม่เต็มสักทีนึงนะคะ เพื่อนๆบางคนเองในอดีตอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ ไม่มีสถานะเนาะนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่พัฒนาสักทีนึงนะคะ ก็เลือกที่ตัดสินใจเดินออกมานะคะ การเดินออกมาในครั้งนี้อาจจะเป็นการตัดใจเดินออกมาทั้งๆที่ยังมีความรู้สึกรักก็ได้นะคะ ในบางคนเองนะคะ บางคนยังมีความรู้สึกผูกพันอยู่นะคะ แต่เราเองเราอาจจะตัดสินใจเดินออกมา หรือเขาเป็นคนเดินออกไปก็ได้นะคะ ไพ่สลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ มันเป็นเพราะว่าเรามองถึง เหตุผลนะคะ หรือ การที่จะอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่มันมองไม่เห็นถึงปลายทางของความสัมพันธ์นะคะ ก็ การเลือกเดินหันหลังออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าก็ได้ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกอย่างนั้นได้นะคะ ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ The Green Man นะคะ อดีตที่ผ่านมาเพื่อนๆเองอาจจะเคยดีลอยู่กับชาว กุมลัคนากุมนะคะ มีพลังงานของ The High Priest เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะคะ ในบางคู่บางคนเนาะนะคะ ไพ่ The High Priest นะคะ คนรักอาจจะดูโลกส่วนตัวสูงไหมคะเนาะหรืออาจจะมี ความสนใจนะคะ เรื่องอื่น เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินสูงเลยด้วยเนาะนะคะ ไพ่ High Priest นะคะสื่อถึงว่าความสัมพันธ์นะคะ บางคนเองนะคะ คนรักเป็นคนที่มีอายุเนาะวัยที่ห่างกันมากๆเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเรา 10 ปีขึ้นไปเลยนะคะ บวกลบเนาะนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะเหมือนผู้ใหญ่มากๆนะคะ ทีนี้พอคุยกันนะคะ ก็อาจจะคุยกันคนละภาษาก็ได้นะ ภาษาไทยนี่แหละค่ะ หรือว่าใช้ภาษาเดียวกันแต่ว่าความหมายนะคะในการตีความมันต่างกันนะคะ ก็เลยเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ด้วย อีกกรณีนะคะไพ่ Green Man คือใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ รักอิสระอยู่เนาะนะคะ ยังคงแบบ enjoy กับการใช้ชีวิตค่ะ ชีวิตที่แบบ มีเพื่อนนะคะ เพื่อนฝูงครอบครัว คนรอบตัว สังคมนะคะ การออกไปท่องเที่ยว เปิดหูเปิดตาบางคนนะคะ ชอบที่จะให้ความสนใจกับเรื่องของตัวเองนะคะ มากกว่าคนรักก็เป็นไปได้ในบางคู่บางคนเนาะนะคะ พลังงานของอิสระนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะดีกับคนที่เด็กกว่าก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ ในบางคู่บางคนเนาะนะคะ คนที่ยังรักอิสระค่ะ หรือยังไม่พร้อมที่จะมีพันธะภาระผูกพันกับใคร หรือยังไม่อยากที่จะคอมมิตกับใครเนาะคะ ประมาณนี้ มี10เหรียญเข้ามานะคะ ใครสักคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเนาะนะคะ หรือมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ อีกกรณีค่ะไพ่ใบนี้สื่อถึงว่ามันมีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆบางคนเองนะคะ มีเรื่องของ เกี่ยวกับการเงินเนาะนะคะ หรือว่าฐานะ หรืออะไรก็ตามค่ะที่เป็นปัจจัยที่มีผู้ใหญ่ค่ะเข้ามาเป็นประเด็นในการตัดสินใจด้วยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาก็ทำให้ค่อนข้างเครียดพอสมควรนะคะ มีไพ่9ดาบเข้ามาค่ะเพื่อนๆบางคนเองนะคะ อาจจะค่อนข้างเครียดนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ บางคนอาจจะนอนไม่หลับหลับตื่นๆก็ได้นะคะ คิดเยอะนะคะ คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ ไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็ได้นะคะ เพื่อนๆบางคนเองนะคะ ที่เราไป ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างเนาะไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาออกไปหาเพื่อนๆ อาจจะเป็นเพราะเราไม่อยากที่จะคิดกับเรื่องที่มันแก้ยังไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือว่าเรายังมองไม่เห็นทางออกก็เป็นไปได้เนาะนะคะ ประมาณนั้น ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกคิดถึงนะคะ เรื่องราวในอดีตได้เนาะนะคะ ไพ่ถ้วยอาจจะเป็นความรู้สึกที่หวั่นไหวทางอารมณ์ค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงง่ายได้ด้วยนะคะเนาะ ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอยู่เนาะนะคะ และเราอาจจะมีความรู้สึกฝังใจก็ได้เนาะนะคะ ในบางคนเอง ไพ่ถ้วยคือความรักค่ะ มี8ใบก็รักมากนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ รักที่ มันจำเป็นต้องจบนะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าคนเก่าๆของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะตอนนี้เราไปอัปเดตชีวิตเขากันค่ะ พลังงานตัวตนของเขานะคะได้เป็นไพ่1ดาบนะคะ Ace of Swords มี Four of Pentacles พลังงานของ Ten of Swords ค่ะ Queen of Cups ค่ะ and Ace of Pentacles ค่ะ ในฝั่งของคนเก่าๆนะคะดูเหมือนกับ เขาน่าจะได้มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปแล้วเนาะนะคะมีทั้ง1ดาบและ1เหรียญด้วยเนาะนะคะ เขาอาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่เจอกันทางโลกออนไลน์เนาะนะคะเป็นรักทางไกลก็ได้หรือว่าเจอกันในโลกออนไลน์นะเจอกันใน Facebook Line Instagram นะคะหรือว่าเป็นเว็บเดทก็ได้นะคะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่นะคะก็เจ็บพอสมควรเนาะนะคะ10ดาบ ความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอีกกรณีนะคะไพ่10ดาบสื่อถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะถูกแทงข้างหลังก็ได้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาได้ตัดสินใจเนาะนะคะที่จะ เดินออกจากความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนะคะเขาอาจจะถูกหักหลังถูกแทงข้างหลังมานะคะแล้วก็ยังเสียใจอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาก็ยังมีความรู้สึกให้พอสมควรแล้วก็ ยังกอดมันเอาไว้ค่ะแม้ว่าจะเจ็บปวดเนาะ มีพลังงานของ ควีนถือถ้วยเข้ามาด้วยนะคะมี1เหรียญความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์นะคะหรือว่าต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะ ควีนถือถ้วยค่ะเป็นช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจตัวเองนะคะ อีกกรณีนะคะไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงว่าเขายังมีใครสักคนหนึ่งค่ะที่เขายังเก็บไว้ในส่วนลึกของหัวใจนะคะยังคงไม่ลืมค่ะ ยังคง กอดความคิดถึงกอดความสัมพันธ์ที่เขายังเป็นห่วงอยู่เนาะ1เหรียญนะคะสื่อถึงว่าในช่วงเวลานี้นะคะปักนี้เขาอาจจะมีโชคลาภนะคะอาจจะได้เงินก้อนได้ลาภลอยลาภให้โดยเสน่หาก็ได้นะคะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากเก็บเงินนะคะแม่หมอมองว่าคนเก่าๆของเพื่อนๆนะคะดูเหมือนกับเขาจะ lucky in game เนาะนะคะไม่ค่อย lucky in love สักเท่าไหร่นะคะเป็นช่วงเวลาของการรักษาแผลใจของเขาเนาะนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนใหม่ๆค่ะ จะมีเข้ามาไหมคะปักนี้และถ้าเขามีค่ะและถ้ามีเข้ามานะคะเขาจะเป็นคนที่มีลักษณะยังไงบ้างนะคะ ควีนถือดาบ ลักษณะของความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงเอ่ย 7 ไม้ The High Priestess ค่ะ 5 ดาบค่ะ และ Three of Wands ค่ะ ในปักนี้เองนะคะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ถามว่าจะมีเข้ามาไหม คนที่จะเข้ามาก็ อาจจะเป็นคนที่เรายังปิดกั้นหัวใจอยู่นะคะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่เรา รู้สึกชอบเนาะนะคะ รู้สึกเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ลักษณะของคนคนนี้เป็นคนที่เข้มแข็ง แล้วก็มีกำแพงค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะนะคะ แล้วก็เก็บอะไรหลายอย่างเข้ามาคิดเนาะนะคะ ควีนถือดาบ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องค่อนข้างเครียดเนาะ เขาอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์มานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลกันเนาะนะคะ ควีนถือดาบตัดสินใจนะคะ ด้วยเหตุและผลนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการใช้หัวใจนะคะ ในการตัดสินในความสัมพันธ์นะคะ แต่ไพ่ควีนถือดาบนะคะ สื่อถึงความเข้มแข็งแน่วแน่เด็ดเดี่ยว แล้วก็ใช้เหตุผลนะคะ มากกว่าความรู้สึกแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้หัวใจนำทางแล้วนะคะ มองว่า ลักษณะของคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ดูกับเขาเป็นคนที่ยังปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะ หากเขาเข้ามานะคะ ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะเป็นลักษณะที่ เป็นคนคุยค่ะ หรือว่าไม่ได้เปิดเผยนะคะ เป็นคนคุยลับๆนะคะ รู้กันอยู่แค่2คนก็เป็นไปได้นะคะ5ดาบ คนคนนี้มีความขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ ในช่วงเวลานี้มีเรื่องที่เขาค่อนข้างเครียดพอสมควรนะคะ 5ดาบอาจจะต้องเจอคนหลายๆคนในชีวิตนะคะ ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคน หรือในสถานการณ์ที่ต้องเจอคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะ เขาอาจจะอารมณ์ขึ้นลงง่ายได้ด้วยนะคะเนาะช่วงนี้นะคะ ลักษณะของคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะ หรือผู้ชายที่แต่งตัวดีนะคะ ทันสมัย ถ้าเรามองเนี่ยก็คือจะบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดีนะคะ แต่งตัวดีทันสมัยนะคะ มั่นใจตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คีปลุกนะคะ ลักษณะของสามไม้ เหมือนเขาแบบรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วอยู่ก็ได้นะคะ แสดงว่าตอนนี้เริ่มปิดกั้นหัวใจตัวเองค่ะ แล้วก็เปิดใจค่ะให้เจอกับคนใหม่ๆเนาะนะคะ แต่ว่าก็ยังแบบไม่อยากที่จะเปิดเผย ให้กับคนอื่นได้รับรู้จนกว่าตัวเองจะมั่นใจนะคะ ทีเรามาดูกันนะคะว่าหากคนคนนี้เขาเข้ามานะคะ เขาจะ take action ยังไงบ้างคะ และจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไหมเอ่ย The Standing Stone คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีตุลก็ได้นะคะ มีอัศวินถือเหรียญ 3ดาบค่ะ The Moon ค่ะ อาจจะเป็นชาวมีนลัคนามีนนะคะ The Wild Hunt ชาวเมษลัคนาเมษชาวต่างชาติ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะ ในส่วนของสถานการณ์นะคะที่เขาจะเข้ามานะคะ หากเขาเข้ามาแล้วเขาจะ take action ยังไง ดูเหมือนกับ เขายังเจ็บอยู่นะคะเนาะ มีเรื่องเครียดในชีวิตเยอะนะคะ แล้วก็เขาต้องการที่จะให้ ได้รับความยุติธรรมค่ะ นะคะ เป็นคนที่ต้องการความสัมพันธ์ที่win-win fair เท่าๆกันเนาะนะคะ อาจจะเป็นคนที่เรา รู้สึกว่า เขามีความในใจเยอะนะคะ แล้วเราอาจจะเข้าไม่ถึงเขาก็เป็นไปได้นะคะ การเข้ามานะคะในความสัมพันธ์เขาอาจจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หายออกไปเลยก็ได้นะคะ มามาหายหาย เดี๋ยวคุย เดี๋ยวไม่คุยนะคะ แล้วก็ แสดงอาการอะไรบางอย่างที่สร้างความคลุมเครือนะคะ อาการอะไรบางอย่างที่เหมือนจะชอบแต่ชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ หยอดๆนะคะ กัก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 อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หยอดหยอดกักกักแล้วก็หาย แล้วก็ทำเหมือนไม่เป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ มันเป็นเพราะว่าเขายังมีความไม่มั่นใจอยู่นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะคลุมเครือนะคะ ถ้าเขาเข้ามาเนาะนะคะ ยังปิดใจนะคะ แล้วก็เจ็บปวดกับเรื่องราวในอดีตและแอบจะยังรอคอยด้วยนะคะ รอคอยคนเก่าๆด้วยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นหากเขาเข้ามานะคะ ก็ลองเช็คดีๆว่าเขาตัดใจจากความสัมพันธ์เดิมๆแล้วหรือยังเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าพลังงาน outcome จะเป็นยังไง 2ถ้วย 7ถ้วย 1ถ้วย Death The Hermit พลังงาน outcome นะคะ ดูเหมือนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อนๆเองอาจจะ ต้องการใครสักคนหนึ่งเนาะที่เราอยากที่จะฝากชีวิตเอาไว้อะค่ะ สองถ้วย เรากำลังตามหาใครสักคนหนึ่งอะค่ะที่เขาจะอยู่แล้วก็ยอมรับในตัวตนของเราได้นะคะ แล้วก็เป็นห้วงเวลาดีๆที่เราจะได้แบ่งปันแล้วก็มีร่วมกันเนาะนะคะ พลังงานของเนื้อคู่ของคนที่แบบเต็มใจ นะคะ แล้วก็จริงใจต่อกันเราอยากได้ความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะ ปักนี้เราเป็นอาจจะมีเวลานะคะ ได้ออกสังคมมากขึ้น หรือไปเจอคนอื่นๆมากมาย ไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ แล้วก็อาจจะได้เจอกับคนนะคะที่ ที่เขาจะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คุณจะมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกหลายๆคนเนาะนะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่เราอาจจะได้แบบตัดสินใจเริ่มต้นนะคะ กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ถ้าหากเพื่อนๆบางคนนะคะ ที่มีคนคุยอยู่นะคะ แล้วก็ ในปากนี้เองนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้มีการตัดสินใจนะคะ ที่เริ่มต้นความสัมพันธ์แล้วเนาะนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ อย่างที่บอกก็ให้ระมัดระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะดีนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาไหมนะคะ คือมันยังมีความ รู้สึกว่าเขาไม่ได้เปิดหมดนะคะเดท บางทีอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นกันไปแล้ว แล้วก็สักพักก็หายออกจากกันไปเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า Hermit อะค่ะ คือ ความรู้สึกในอดีต นะคะ มันยังคง สร้างความ ปั่นป่วนในหัวใจให้เราอยู่ นะคะ บางครั้งเพื่อนๆเองอะค่ะ อาจจะมีการทุ่มเทอะไรหลายอย่างค่ะ ให้กับคนในอดีตมามากๆ แล้วเราไม่สมหวังมันทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดมากนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าถ้าเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ หรือเข้ามาเป็นตัวเลือกมาเป็นคนคุยกันเฉยๆ ไม่จริงจังกับเราเพื่อนๆเองอาจจะเลือกตัดสินใจเดินออกมาอยู่กับตัวเองคนเดียวก็ได้นะ มันน่าจะสบายใจกว่าเราอาจจะรู้สึกอย่างนั้นนึกภาพออกไหม นะคะ ปลีกตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ คล้ายๆว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะแม่หมอมองอย่างนั้นนะคะ หน้าไพ่เนี่ยคือเลือกได้เลยทีเดียวนะ <laughs> นะคะ มีคนให้เลือก แต่คนที่เข้ามา เราอะอยากให้เขาจริงใจกับเราอะนะคะ ก็ให้เช็คดีๆนะคะเนาะเช็คดีๆว่าเขา ลืมหรือไม่มีพันธะภาระกับใครแล้วนะคะ หรือว่า ตัวเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปแทรก คนอื่นเนาะนะคะ ไม่ได้ไปแทรกคู่ของเขาอะค่ะ ให้เช็คดีๆเนาะนะคะ เพราะพลังงานของตัวเลือกทางเลือกของกันและกันอ่ะมันมาเยอะนะคะปักนี้เนาะ ที่เรามาถามไพ่ Lovers กันนะคะว่า Lover อยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆคะ แม่หมอเลือกไพ่ใบนี้นะคะ Power. You are instinctively know what is right for you and you have the power to say no or to walk away at any time. ไพ่ใบนี้นะคะอยากจะบอกว่าเพื่อนๆค่ะมีพลังนะคะมีอำนาจนะคะสัญชาตญาณของเราค่ะเพื่อนๆ ทุกๆคนนะคะมีสัญชาตญาณของตัวเองเนาะนะคะรู้แหละว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่อะไรคือสิ่งที่ไม่ใช่นะคะด้วยสัญชาตญาณของเราเองเนาะ และเราค่ะก็มีพลังนะคะมีอำนาจในการตัดสินใจที่จะ ปฏิเสธนะคะ หรือเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่เมื่อไหร่ก็ได้ นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่าเราอะค่ะสามารถตัดสินใจ ด้วยตัวของเราเองนะคะ ตามสัญชาตญาณของเรานะคะ จงเชื่อสัญชาตญาณของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคนโสดทุกๆท่านนะคะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ดีมาได้เลย รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ และหากเพื่อนๆได้ข้อความที่ไม่ดีต่อใจในคลิปนี้ก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ดูไว้เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสานะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีเจอคนที่รักคุณและจริงใจกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ